สบายดีทุกคน พาทุกคนมาเลาะเบิ่งหนอง หนองรวมหมู่บ้านทุกคนเอ้ย มาเบิ่งนี่ โอ้ย เออแนวนี้แม่ป่ามักฟูขึ้นนะเฮ้ย คันว่าเอาลูกดอกนะ ปืนของข้อยนี่มันมีลูกดอก อันยิงป่าก็ได้เด้ เป็นลูกดอกยิงป่านะ อันน่ะเป็ด เป็ดเราปล่อยมาใส่นี่ว่าซั่นเดะแล้ว มันบ่มือเฮือน ก็เลยสิหาวิธีเอาอะนะ แห้วมาใส่เอาเป็ดว่าซั่น เออข้อยว่ามานั่งอยู่เทิงก่อเดือนนี่เอาปืนนี่ยิงหัวเอาซะแล้ว คันว่าใส่บ่ได้แล้วบอกเด้อมื้ออื่นมื้อฮื้อมันซัดซะ
บ่มันจะตาย
นี่นะ ปืนนี่ทุกคนเอ้ยข้อยฮู้แล้วเฮ้ย เอาอันน่ะ เอาอันนี้นี่ตัวนี้ เอาหลุดลงจากอันน่ะเป้าหั่นประมาณสองนิ้ว แล้วมันถึกเลย ท่านผู้ชมหนอง อันทางด้านนั้นเป็นวัดความจริงมันเป็นหนองของวัดเด้ทุกคนเลย หนองของวัดเขาว่าป่านี่มีฮอดจักโลก็ซุมเจ้าได้นะ
ห้าเจ็ดโล
ปลาดุกอ่ะ
บ่ปลาปลาเนี่ยปลาปลาปลามันเก่ง
ปลาอยู่นี่ฮอดยี่สิบเจ็ดโล ตายตายตาย
โอ้ยปลาลูกโลเจ็ดแปดโล
แสดงว่าตัวละ สองสาม โลนี่เต็มอื้อยื้อเนาะ
อืม
ป้าโททุกคน ข้อยก็ฮู้ว่าหนองนี่มีแต่ว่าหนองนี่ บางคนก็ว่าตึกได้บางคนก็ว่าหาบ่ได้ สนะผู้อยู่มอหาได้ผู้อยู่ไกลจะว่าหาบ่ได้ อันนี้นะ นี่ มันเป็นปลาหนึ่งอยู่นี่ได้ ความทำอิฐบ่ฮู้นี่ว่าบ่มีได้ปลาอยู่นี่ โอ้ อาเจ้าเฮ็ดหยังน่ะปั๊มน้ำเจ้า ฮะ
เออปั๊มน้ำเขาเจ้า ส่ง ส่วนนั้นเป็นหัวคน
เออเอาฮดผักฮดมีคือสิคักเนาะน้ำนี่เนาะ
อืม
นี่ๆนกอยู่นี่เฮาคือบ่ยิงนกนี่วะอันนี้นกนกหยัง ไอ้วัน นกนี่นกหยังวะ
ไหน
ก็ฮ้องอยู่นี่น่ะ
นกจิกน้อย
นกจิกกันซื่อ เบิ่งดูทุกคน หามองเข้าไปยิงดู อยู่ไสทุกคน น้อยก็ยิงตามน้อยนะลองเบิ่งนะ อยู่เทิงนี่นะ มันคือสิโตน้อยแห้งแนมจนบ่เห็นโตโอ้ยทุกคนเลย นี่ๆอยู่เทิงนี่แหละ เดี๋ยวสิหาก่อนเด้อทุกคนเด้อ เออ เอาคลิปนี้มาติดตามว่ายิงได้บ่ได้ก็สิว่ากันใหม่ในคลิปหน้าเด้อคันยิงได้ก็สิถ่ายคันบ่เห็นถ่ายคลิปหน้าก็แสดงว่ายิงบ่ได้ละ เอาไว้ส่ำนี้ละ